คบน้องไฮโซโพกมี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้าน คฤหาสน์หรูแต้วณฐพร เดินเข้าตระกูลเคียงคู่อั้มพัชราภา แต้วณฐพรเตมีรักษ์ ที่ล่าสุดได้ร่วมลงขันกับเพื่อนๆ ทำกิจการอสังหาริมทรัพย์ ในชื่อของ Time and Space Asset วันนี้สองบ้านคนดัง ถือโอกาสไปพาชมโครงการที่สาทรเย็นอากาศ ซึ่งบ้านแฝดที่มีชื่อว่าซันและมูล ขนาดหลังละ หนึ่งร้อยสี่ และ หนึ่งร้อยสาม ตารางวาตามลำดับ โดยบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้งานทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร แบ่งเป็นขนาดสี่ชั้นครึ่ง จำนวน ห้า ห้องนอนพร้อมลิฟต์ในตัว ส่วนสนนราคานั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้าน และมีเพียงแค่สองหลังเท่านั้น เรียกว่า lucky in game และรักจริงๆ เพราะไม่นานมานี้แต้วณฐพร อวดความหวานด้วยรูปคู่ผ่าน ไอ จี ที ที แถมยังมีช็อตเซลฟี่ร่วมเฟรม พ่อแม่ฝ่ายชายอีกต่างหาก งานนี้หลายคนเลยอดแซวไม่ได้ว่านางเอกดังแต้วณฐพรเตมีรัก กับไฮโซไนปนัยพรประภา ขยับสถานะเป็นคนรู้ใจ และใกล้จะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่า
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on.